กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านโอภาสกรันบุตรรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ ท่านหน่วยงานราชการและท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านผมนายนครินทร์ศรีวงกตผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่บ้านหนองไม้แดงตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ได้รับเกียรติจากทางสหกรณ์โคนมมวกเหล็กให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรณมณฑลพิธีแห่งนี้ หากเอ่ยรายนามตำแหน่งของท่านผู้ทรงเกียรติ หรือไม่ได้เอ่ยรายนามไม่ครบถ้วนก็ต้องกราบขออภัยณโอกาสนี้นะครับ และในโอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าสู่ที่แท่นพิธีวางศิลาฤกษ์ขอกราบเรียนเชิญครับ โอกาสนี้ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติให้กับท่านด้วยนะครับ และคณะของท่านนะครับที่จะเข้าสู่พิธีในการวางศิลาฤกษ์นะครับขอกราบเรียนเชิญคุณโอภาสกลั่นบุตรรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับคุณประยูรอินสกุล สหกรณ์จังหวัดสระบุรีคุณสินชัยเรืองไพบูลย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมโคนมผู้แทนจากกรมปศุสัตว์คุณชุมพรผลรักที่ปรึกษาสหกรณ์โคนมมวกเหล็กจำกัดคุณโชคชัยสุภวานิชที่ปรึกษาสหกรณ์โคนมมวกเหล็กจำกัดคุณสุรชัยสิริมัยนายกสมาคมเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมและแปรรูปผลิตภัณฑ์นม คุณพงเดชมนูญพิพัฒน์พงศ์ประธานกรรมการชุมนุมสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมและแปรรูปผลิตภัณฑ์นม สองพันสิบ จำกัดคุณวิรัตวิหารทองผู้แทนบริษัทพัฒกลจำกัดมหาชน คุณสุเมธอาวพงษ์พาณิชย์ผู้แทนบริษัท หน่อเมืองจำกัด คุณองค์อาจวงประยูนคุณอัตพลวงประยูนคุณวัชรพงศ์ภูวิจิตรสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรีคุณเฉลิมวงไพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีคณะกรรมการ ทั้งคณะนะครับท่านผู้จัดการจักรีชัยณน่านท่านผู้ตรวจสอบ นายนายสัตวแพทย์วัชรินทร์วัชรินทร์เอกประเสริฐนะครับขอเรียนเชิญที่ณแท่นมณฑลพิธีนะครับ คุณสมชายนะครับประธานชุมนุมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยเดี๋ยวในช่วงนี้อย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้ท่านประธานในพิธีพร้อมทั้งคณะของท่านนะครับรอเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์นะครับณเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ และให้ทางคณะพราหมณ์นะครับได้จัดเตรียมนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ให้รอเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์นะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวรอเวลาอีกสักครู่หนึ่งนะครับต้องกราบขออนุญาตท่านประธานในพิธีนะครับท่านณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับท่านหน่วยงานราชการต่างๆนะครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีพร้อมทั้งท่านผู้ทรงเกียรติท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญด้วยนะครับท่านคณะกรรมการนะครับสหกรณ์โคนมมวกเหล็กจำกัดทุกท่านเลยนะครับ นะครับขณะนี้ขอให้นะครับท่านประธานพิธีและทั้งคณะนะครับได้นะครับ ร่วมจัดกระบวนพิธีนะครับในการวางศิลาฤกษ์เมื่อได้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สี่สิบสองนาทีนะครับณช่วงนั้นนะครับเราก็ผมนะครับพิธีกรก็จะนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ได้เริ่มพิธีนะครับก็ขอแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบพอเป็นสังเขปนะครับเจริญชัยมงคลคาถานะครับในช่วงนี้ก็ให้ช่างภาพสื่อมวลชนนะครับ สำนักข่าวหนังสือพิมพ์ต่างๆนะครับ ได้เก็บภาพนะครับระหว่างที่ท่านประธาน รออยู่ที่หน้าแท่นพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ
เอาไปก่อนนะแกเอาไปก่อนตั้งกันเยอะ ไม่ท่านกรรมการทั้งหลาย ถ้างบประมาณไม่ทันยังไงก็ท่านผู้ว่าชุมพรเนี่ย เอาไปก่อน
แล้วก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทางสหกรณ์โคนมมวกเหล็กได้รับเกียรตินะครับจากท่านประธานในพิธีและก็ถือว่าในการเดินทางของท่านนะครับ นำความ ปิติยินดีนะครับให้กับผู้ทรงเกียรติที่ร่วมงานณมณฑลพิธีแห่งนี้นะครับสภาพอากาศนะครับฟ้าครึ้มเป็นใจไม่มีแดดร้อนอบอ้าวนะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่ทางสหกรณ์โคนมมวกเหล็กนะครับอาจจะได้ก่อสร้างโรงงานผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มระบบ ยู เอช ที นะครับ ขณะนี้ก็ใกล้เวลาแล้วผมขออนุญาต สักครู่หนึ่งนะครับให้ท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับได้รอเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ที่พระเดชพระคุณเจ้านะครับ ได้มอบฤกษ์อันเป็นมงคลนะครับในการวางศิลาฤกษ์นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีโดยประมาณนะครับ คณะกรรมการสหกรณ์โคนมมวกเหล็กนะครับรวมทั้งท่านผู้จัดการจักรีชัยณน่านนะครับ ท่านผู้ตรวจสอบท่านผู้ตรวจสอบกิจการ สหกรณ์โคนมมวกเหล็กนะครับนายสัตวแพทย์วัชรินทร์เอกประเสริฐนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับที่บริเวณแท่นพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับตลอดจนท่านราชการนะครับหัวหน้าส่วนก็ขอกราบเรียนเชิญด้วยนะครับ
สมาชิกแยก
นะครับขณะนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่เกินสองนาทีนะครับก็จะได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์นะครับในระหว่างที่ ช่วงที่ทำพิธีนะครับก็ขอความร่วมมือท่านผู้ทรงเกียรติท่านผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับได้อยู่ใน อของความสงบเรียบร้อยนะครับ ต้องกราบเรียนท่านประธานและท่านผู้ร่วมงานนะครับการที่ จะ ทำพิธีนะครับต้องเพื่อความเป็นสิริมงคลและเพื่อความมั่นคงของกิจการรวมทั้งตัวอาคารนะครับก็ต้องรอเวลาฤกษ์นะครับและขณะนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วก็ผมขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าเจริญชัยมงคลคาถาปี่พาทย์บรรเลงเพลงมหาฤกษ์มหาชัยกราบนิมนต์ครับ
ชยันตุ บุญทิย โม เลนตังกยา นันทิวันตโนเอ วังตวังเวจโย โหหิจยันตุชยมังคะเลอปาราชิตปาลัง เส ปัทวิโภ คะเลอภิเส เก สัมปพุทธานังอา ปโน ปะพุทธเตตุนังคาตังสุมังคลังสุปปะตังสุ ติตังสุข สุมโห ตุ จันตุเย ตังธัมมจาริตุปะ กินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังกินังปะทังกินังมโน กรรมังปะเท เต เต ปะทังกินังปะทังกินังก ตะวันนรพันตาเสียปะทังกิเนจยันโตโพ
ติยามุ
โมเลตกยานังนันทิวันทโนเอวังตวัง
เวชโย
โหหิจยันตุจยมังคะเลอาปารา
จิตาปาลังเก สีเส ปะ
ทวิโป
กะเลอภิเตเก
สัพพพุทธานังอาคัมปันโต
ปะ
โม
ตติสุนาคา
ตังสุมังคลังสุภาพาทังสุวันติตังสุขโนสุมโหตุ
สุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรม วาจากรรมังปทา
กินังปะทัง
เนนัง
มโนกัมมังปะเน
เตเต
ปะทังกินัง
ปทา
กินานิกันตวานารบันทันเตปะทังกิเนตย
ยันโตโพธิยาโมเลสักยานัง เทวันตโนเอ
วังตวัง
เวชโย
โหหิจ
ย
สุจยมัง
คา
เทอาปาราจิตาปารังเกติ
เต
ปะระเวโภ
คาเล
อา